สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกีฬาดัง วันนี้เราจะพาไปติดตามแมตช์เดือดระดับโลก จากศึกแบดมินตันอินโดนีเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า คู่ผสมสุดฮอตของไทย บาส DechapolSapsiree ศุภิสรา พบกับเฉินตังเจี๋ย โต๊ะอี้เวย คู่เต็งสอง มืออันดับ สี่ โลกจากมาเลเซีย มาร่วมลุ้นกันว่าแมตช์นี้จะจบลงอย่างไร เริ่มต้นเกมแรกทั้งสองฝ่ายเปิดฉากแลกกันแบบไม่มีใครยอมใครครับ เซตที่ หนึ่ง เปิดเกมดุเดือด ไทยพลาดท้ายเกม บาสเฟมใช้ความเร็วเปิดเกมรุก โจมตีแนวหลังคู่มาเลเซียได้ดี ขณะที่เฉินโต๊ะใช้ความนิ่ง ความแน่นหนาในแดนหน้า สร้างความปั่นป่วนให้ทีมไทยหลายจังหวะ แต้มไล่กันสูสี สิบหก ต่อ สิบหก สิบเก้า ต่อ สิบเก้า ก่อนที่จุดเปลี่ยนจะมาถึงในช่วงท้ายเซต เมื่อทีมไทยพลาดเล็กๆ ไป สองถึงสาม ลูก สุดท้ายเสียเซตแรกไปอย่างน่าเสียดาย ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบสาม ใช้เวลา ยี่สิบสอง นาที ไทยตามหลัง ศูนย์ ต่อ หนึ่ง เกม แต่ยังเหลืออีก สอง เซตให้ลุ้น เซตที่ สอง ไทยปรับเกมรุกดุดัน พลิกสถานการณ์กลับ เข้าสู่เซตที่ สอง บาสเฟมปรับแท็กติกชัดเจนครับ เน้นเสิร์ฟลึก บุกจี้ตรงกลาง และใช้การขึ้นตบหน้าตาข่ายแบบเฉียบขาด เฟมแสดงศักยภาพในการคุมโซนหน้าได้สุดยอด ขณะที่บาสเดินเกมลึก ดักทางได้หลายจังหวะ คู่มาเลเซียเริ่มเสียทรง รับพลาดถอยหลังไม่ทันหลายลูก คะแนนไหลรัวๆ ไทยทิ้งห่างเป็น สิบแปด ต่อ สิบสาม ก่อนปิดเซตได้แบบมั่นใจ ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบห้า ใช้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาที เสมอกัน หนึ่ง ต่อ หนึ่ง เกม เกมตัดสินรออยู่ เซตที่ สาม จังหวะลงตัว ไทยไล่บทจนขาด เข้าสู่เซตตัดสิน ทั้งสองฝ่ายตึงเครียดตั้งแต่ต้นเกม แต่ทีมไทยยังคงความนิ่งเหนือกว่า เฟมดักหน้าได้หลายลูก ปิดแต้มด้วยลูกหย่อนลูกบล็อก บาสเองก็เสิร์ฟแม่น พุ่งตบสวนได้ถึงใจ คู่มาเลเซียเริ่มผิดพลาดต่อเนื่อง เสียสมาธิ ไทยฉีกออกไปเป็น สิบเอ็ด ต่อ หก แล้วไม่หันกลับมาอีกเลย แต้มสุดท้ายเฟมลอยตัวบล็อกแนวหน้า จบเกมแบบสะใจ ใช่ ไทยชนะ สอง ต่อ หนึ่ง เกม ด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ต่อ สิบเอ็ด รวมเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ห้า นาที แล้วครับ หลังจากผ่านศึกหนักในรอบรองชนะเลิศ บาสเฟมของไทย ก็จองตั๋วเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกแบดมินตันอินโดนีเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ รอบชิงชนะเลิศครั้งนี้ พวกเขาจะพบกับคู่ผสมมืออันดับ สิบ ของโลกจากฝรั่งเศส ทอมกิกเคล เดลฟิน เดลรือ ที่พลิกเอาชนะเฉิงซิง จางซือจากจีนในอีกคู่รอบรองแบบสุดมัน ศึกชิงแชมป์ครั้งนี้จะเป็นบททดสอบสำคัญว่าบาสเฟมจะสามารถคว้าแชมป์เวิลด์ทัวร์ระดับ Super1000 รายการที่ หก ได้หรือไม่ คู่ฝรั่งเศสแม้จะไม่ใช่มือท็อป ห้า แต่ก็มีเกมรับเหนียวแน่น เล่นเป็นระบบ และเสิร์ฟเปิดเกมได้อันตราย งานนี้ต้องวัดกันที่ความแม่น การแก้เกมและพลังใจล้วนๆ และหลังจบแมตช์สุดเดือด โซเชียลทั่วโลกก็ระเบิดครับ แฟนแบดมินตันจากหลายประเทศต่างแห่กันเข้ามาคอมเมนต์ถึงผลการแข่งขัน เขาเขียนอะไรกันบ้าง เราไปติดตามครับ มาดูคอมเมนต์ฝั่งมาเลเซียกันบ้างครับ มีหนึ่งข้อความที่พูดตรงแบบไม่ไว้หน้าใครเลย คุณคามารูอามัดเขียนไว้ว่า Main macam tai แมงปะถุดไทย menang ซึ่งแปลเป็นไทยว่า เล่นเหมือนขี้ ไทยสมควรชนะอยู่แล้ว พูดแบบนี้แฟนแบดฝั่งไทยได้ยินแล้วต้องอมยิ้มครับ เพราะแม้แต่แฟนทีมตัวเองยังรู้สึกว่าฟอร์มของเฉินโต๊กในเกมนี้ต่ำกว่ามาตรฐาน เสียเองหลายลูก ขาดความแม่นยำ และรับเกมรุกของบาสเฟมไม่อยู่จริง ๆ ถือว่าเป็นอีกเสียงจากฝั่งตรงข้าม ที่ยอมรับความยอดเยี่ยมของทีมไทยแบบหมดเปลือก แฟนแบดมินตันชาวมาเลเซียอีกคน เขามาเม้นเพิ่มเติมครับ คุณซูรินซากาเรียเขียนไว้ว่า เฉินพลาดเยอะมากในเซตที่ สอง ถ้าดูดีๆ จะเห็นว่าทุกครั้งที่เขาตอบโต้ลูก มักเป็นลูกที่โต๊ะรับกลับจากผู้เล่นไทยไม่ได้เลย เฉินเล่นเหมือนคนมึนๆไปเลย สุดท้ายโต๊ะก็เลยหงุดหงิด <laughs> โอ้โห นี่แหละครับ เสียงจากแฟนทีมตัวเองที่วิจารณ์กันตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม มองเห็นจุดอ่อนในเกมชัดเจน เฉินเล่นพลาดเยอะ เล่นเหมือนไม่มีสมาธิ และการโต้กลับของไทยในแต่ละลูกก็ยากเกินรับไหว จนทำให้โต๊ะเสียอารมณ์ในสนามด้วย จุดที่แฟนมาเลจับได้แบบนี้ ยิ่งตอกย้ำเลยครับว่าบาสเฟมไม่ได้ชนะเพราะโชค แต่ชนะด้วยคุณภาพเกม และความนิ่งที่เหนือกว่าจริง ๆ และยังมีอีกหนึ่งเสียงจากแฟนมาเลเซียที่สะท้อนความผิดหวังแบบสั้นๆ แต่ชัดเจนครับ คุณโจฟิรินโอปิรินพิมพ์มาว่า Main macam tak ada semangat ถ้าแปลเป็นไทย เล่นเหมือนไม่มีใจ ไม่มีความมุ่งมั่นเลย ถ้าเป็นอีสานบ้านผมก็ เล่นปานบ่มีใจบ่มีความมุ่งมั่นเลย พูดได้คำเดียวครับว่า สะเทือนใจ เพราะนี่คือความรู้สึกของแฟนตัวเองที่มองเห็นว่า เฉินโต๊ะเล่นเหมือนหมดพลัง ไม่ฮึด ไม่สู้ และไม่มีความกระหายชัยชนะเท่าที่ควรจะเป็น เมื่อเทียบกับฝั่งไทย บาสเฟม เล่นด้วยไฟในหัวใจ ตะโกนให้กำลังใจกันทุกจังหวะ ล้มแล้วลุก เล่นผิดก็ยิ้มสู้ พลังใจตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ผลออกมาแตกต่างกันอย่างชัดเจน มาต่อกันที่เสียงจากแฟนไทยเราบ้างครับ คุณแม่นางแก้มป่อง เขียนไว้ได้ถึงใจเลยทีเดียว เอาล่ะ ดีที่ไทยชนะผ่านมาได้ บาสไม่ปล่อยผ่าน แต่กรรมการปล่อย ความหมายชัดเจนเลยครับว่า แฟนไทยรายนี้พอใจกับผลการแข่งขันที่บาสเฟมไม่ยอมแพ้ ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ แต่ก็มีแอบติงเล็กๆว่า กรรมการบางจังหวะน่าจะปล่อยเกมมากเกินไป ก็ถือว่าเป็นการชมแบบมีหยอดนิดๆ สไตล์แฟนไทยที่ติดตามทุกจังหวะทุกลูก เพราะใครที่ดูแมตช์นี้จะรู้เลยว่ามีหลายจังหวะที่ผู้ชมทั้งในสนามและหน้าจอ รู้สึกว่า เฮ้ย ลูกนั้นไม่น่าให้ผ่านนะ แต่สุดท้ายครับ แม้กรรมการจะปล่อย แต่บาสเฟมไม่เคยปล่อย ทั้งสองคนสู้แบบสุดหัวใจ จนคว้าชัยมาได้ด้วยฝีมือล้วนๆ และนี่คือเสียงจากแฟนแบดมินตันที่ชื่อว่าวีรพล สหสถาราชัย ซึ่งออกมาแสดงความเห็นที่ชัดเจนแบบไม่อ้อมค้อมเลยครับ กรรมการผู้ตัดสินและผู้ตัดสินการเสิร์ฟควรถูกลงโทษ และนักกีฬาก็ควรถูกแจกใบเหลืองย้อนหลังด้วย คอมเมนต์นี้บอกได้เลยว่าเดือด เพราะผู้ชมท่านนี้รู้สึกว่ามีบางจังหวะในเกมที่ตัดสินผิดพลาดหรือไม่เด็ดขาดพอ จนทำให้ภาพรวมของแมตช์ดูมีข้อกังขา บางคนอาจมองว่าเป็นความกังวลในเรื่องมาตรฐานของกรรมการ โดยเฉพาะในรายการใหญ่ระดับ Super พันแบบนี้ ที่ทุกแต้มคือความเปลี่ยนแปลงของประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีเสียงวิจารณ์เรื่องผู้ตัดสิน แต่ชัยชนะของบาสเฟมก็ยังยืนอยู่บนพื้นฐานของฟอร์มที่แข็งแกร่ง และความนิ่งตลอดทั้งเกม ซึ่งแฟนกีฬาไทยส่วนใหญ่ยังคงมองว่า เราไม่ได้ชนะเพราะกรรมการ แต่ชนะเพราะหัวใจและฝีมือ และสุดท้ายขอปิดท้ายด้วยคอมเมนต์จากแฟนไทยที่พูดไว้ได้อย่างน่าประทับใจครับ เขาบอกว่า ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวัง บาสแอนด์เฟมเข้าชิงรายการใหญ่ติดๆกันอีกแล้ว เก่งมากครับ คำพูดสั้นๆ แต่ชัดเจน สะท้อนใจของแฟนแบดมินตันไทยทุกคนที่ติดตามความพยายามของบาสเฟมมาตลอด สองคนนี้ไม่ได้แค่แข่ง แต่แบกความหวังของแฟนกีฬาไทยไว้ทุกแต้มทุกสนาม และสิ่งที่พวกเขาทำได้ในวันนี้ คือการตอบแทนความรักของกองเชียร์ด้วยผลงานที่จับต้องได้ เข้าชิงรายการใหญ่ระดับ Super พันติดต่อกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากความมุ่งมั่น การฝึกซ้อมและหัวใจของนักสู้ จากนี้พวกเราคนไทยจะส่งใจเชียร์ให้พวกเขาก้าวไปคว้าแชมป์ในรอบชิงชนะเลิศให้ได้อีกครั้ง และนี่คือทั้งหมดของศึกเดือดรอบรองชนะเลิศ ที่บาสเฟม คู่ผสมมือหนึ่งของไทย ฝ่าด่านเต็งสองจากมาเลเซียมาได้อย่างสุดมัน ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่แค่การผ่านเข้าสู่รอบชิง แต่มันคือคำตอบสำหรับทุกกำลังใจที่แฟนไทยส่งให้ตลอดเส้นทาง พวกเขาไม่เคยปล่อยมือจากความฝัน และไม่เคยปล่อยให้คนไทยต้องผิดหวัง รอบชิงชนะเลิศอินโดนีเซียโอเพ่น สองพันยี่สิบห้า กำลังรออยู่ กับบททดสอบสุดท้ายในการล่าแชมป์ Super พันรายการที่ หก คู่ต่อสู้จากฝรั่งเศสอาจแข็งแกร่ง แต่หัวใจของนักสู้ไทยแข็งแกร่งกว่าแน่นอนครับ ฝากทุกคนช่วยกันส่งแรงใจ ส่งพลังเชียร์ ให้บาสเฟมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ให้กับวงการแบดมินตันไทย และถ้าคุณไม่อยากพลาดทุกโมเมนต์สำคัญแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดัง แล้วเจอกันในแมตช์ชิงชนะเลิศที่เราจะเชียร์ไปด้วยกันจนสุดเสียงครับ